ผมจะนำเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านฟังในพระธรรมบทภาคที่เจ็ดท่านกล่าวว่าเป็นบุพกรรมของพระองค์เป็นเรื่องบุพกรรมของพระพุทธเจ้าเองพระพุทธเจ้าทรงสั่งให้พระอนนท์ทำน้ำมนต์จะได้รู้กันว่าการทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งให้พระอนนท์ทำ พระอนนท์เป็นพุทธอนุชาด้วยเป็นน้องชายม้นก็เป็นพุทธอุปถากเป็นพระอุปธรรมมันก็เงาตามตัวของพระพุทธเจ้าถ้าน้ำมนต์ไม่ดีถ้าพระอนุนไปทาเข้าพระพุทธเจ้าต้องเร่งงานแน่แต่ถ้าว่าในเรื่องนี้คาถาทาน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พระอนุนบอกให้พระอนุนศึกษาเมื่อพระอนุนเรียนไปแล้วก็ไปทําน้ำมนต ก็เป็นอันว่าคนที่ด่าคนทําน้ำมนต์ก็ถือว่าคนนั้นด่าพระพุทธเจา้าโดยคนที่ด่าพระพุทธเจา้าพระพเจา้าทรงปราบทรงตัดว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์คําว่าสาวกแปลหมายถึงผู้รับฟังคือคนไม่ใช่คนของพระพุทธเจา้านั่นเองถือว่าเป็นคนเขาเดือถีวันนี้พราอาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่ง ก็นงขอภัยพูดให้พวกเราสู่กันฟังในเรื่องภายในจะสุ่มสี่สุมห้าพูดทรงเดชไปมันจะลงนรกท่านที่ปฏิบัติพระกรรมาฐานได้แล้วไปดูสิบ้างว่าคนที่พูดไม่ดูเหนือดูใต้ประเภทนี้เขาไปอยู่คุมไหนกัน <c oughs> เนื้อความก็มีว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาจะเจ้าเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปราบรบุพการของพระองค์เองจา้าน้ทรงตัดพระธรรมทีสนานิวา่ามัตตาสุขะปริจาคขาเป็นตน้นเนื้อความก็มีว่าในสมัยหนึ่งในเมืองไพศสรีซึ่งมีงนาจาจัรติดต่อกับเมืองเมืองของกรุงราชคฤห์มหานครเวลานั้นเมืองไพศสรีเกิดโรคร้ายเกิดขึ้น โลคอันดับแรกก็คือความแรงคนไม่ตกต้องตามดูการแล้วก็เกิดโรคคนก็อดโรคก,ก็มากร้อนก็ร้อนความจริงเมืองภัยสาลีกับเมืองราชคฤค์รนีอยู่ใกล้กันเขตนี้ถ้าร้อนก็ร้อนน่าดูอย่างพวกเราเราผมไปแล้วทนก็ไม่ไหว <c oughs> กเ็เป็นว่าคนก็เจ็บ ป่วยตายกันเป็นแถวๆอันดับแรกโรคก็เกิดก่อนให้ความไข้มีเข้ามาร่างกายทุดโทมอากาศไม่ดีโรคอื่นก็เข้ามาแทรกนานาเข้าอายุอาิวาจะกโรคกม็มาเมื่ออายุอาิวาจะกโรคนี้เขาบรรดาญาโยงพุทตบริษัทอาหินี่ก็แปลว่งงูวาตะนี่ก็แปลว่าลม ไอโรคคะเขรีราารยวนอาการเสียดแทงอาการเสียดแทงที่เกิดจากลมลมนี่มีพิษเหมือนงูเขาว่าอย่างนั้นคือเป็นแล้วมันตายเร็วจาไม่ได้นะคำว่าไอฮิวาาต่กระโรคนี่ก็แปลว่าโรคหรืออาการเสียดแทงมาจากลมลมที่มีพิษเหมือนพิษเหมือนงูฉะนั้นคนที่เป็นโรคไอฮิวาตายเร็วมันก็ถูกพิษงูก,กัดเวลานั่นการแพทย์ก,ก็ดี แต่เร้ว่ามันก็ไม่ทันทั้งวาระที่คนจะตายเขาตายเกินเกลื่อนกราดเมื่อฮิวาการโรคมาตายเกินเกลื่อนฝังก็ไม่ค่อยจะทันพิ้งศพหมักหมมกันโรคอื่นก็เข้ามาแทรกพวกอมนุษย์คือพวกอสุรกายบ้างพวกเปรตบ้างพวกอะไรบ้างก็เข้ามายื้อแย่งพกินมันก็หมักหมมกันมากคนตายหนัก อาการตายเมื่อมากอย่างนั้นเขาจริงๆบรรดาชาวบ้านเขาก็โทษพระราชาความจริงพระราชานในปิงกระโถนท้องพระรงจริงๆท่านก็อยู่เฉยๆฉยท่ก็ทําความดีทุกอย่างแต่ว่าชาวบ้านก็โทษว่าเจดราชการมาแล้วไม่เคยมีโลกอย่างนี้เลยแต่มาราชการนี้เป็นราชการที่แปด ในหมายความความจริงเขาสืบเขาเขาปกครองราชสมบัติเป็นเป็นพระราชามาถึงเจ็ดพันองค์มั้งมันมันมากเลยกันนะผมมไม่รู้กี่องค์ที่จียจาํามามาบอกเป็นพันพันองค์ในเมืองนี้เขาไม่มีการปฏิวัติรัฐบา,ารบ้านเมืองก็มีความสุขแต่ว่า คนเขาทราบว่าสมัยเจ็ดจักรเตรติการที่หนึ่งถึงเจ็ดในช่วงหลังนี้ไม่เคยมีโรคร้ายแบบนี้แต่ว่าพอราชการที่แปเข้ามาโรคหนักจริงๆเขาเลยโทษพระราชาว่าพระราชาไม่ทรงธรรมพระราชาทั้งว่าดีแสนดีจริงประชุมอมามัยข่าราชบริพารปรหิตคนที่มีความรู้ต่างๆ ให้สอบสวนสืบส,วน,สวนความประพฤติของพระองค์ว่าความประพฤติของพระองค์นี่มันไม่ดีตรงไหนบ้างบกพร่องตรงไหนบ้างคอยชี้แจงออกมาถ้ามีอะไรไม่ดีก็ทรงยอมรับผิดบรรดาประชาชน,นั้นหลายเหล่านั้นก็พิจารณากันแล้วเห็นว่าพระองค์ทรงทำดีทุกอย่างอยู่ในศีลธรรมทุกอย่าง แต่บาเวลานั้นโลกเกิดสามรายการคือหนึ่งภัยเกิดจากอาหารอาหารที่หาได้ยากมันแรงจะไม่มีอะไรจะกินเหมือนกับปี2,521ของเราสองภัยเกิดจากอามนุษย์คือพวกผีพวกเปรตพวกสรกายแ้วภัยเกิดจากโรคโรคที่ไม่เกิดขึ้นเพราะอากาศไม่ดีในเมื่อทุกคนเห็นว่าพระราชาดี ก็กราบทูลในทรงทราบว่าความผิดของพระองค์ไม่มีพระเจ้าค่ะระองจึงได้ปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นจะทํำยังไงดีเอาอยัางไงกันแน่โรคจึงจะบรรเทาบรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์นั่งหกผู้เดลทีก็บอกว่าถ้าเป็นนําอาจารย์ทั้งหกมาอาจารย์นังหกกมีฤทธิ์มากมีบุญญาธิการมากโรคอย่างนี้จะหาย แต่ได้ว่าในเวลานั้นสมเด็จพระสัมมาทัพุทธเจ้าทรงบำบัดขึ้นในโลกใหม่ๆคือนั้นหมายความใหม่เอี่ยมเลยเข้าไปอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารไม่ว่าเห็นจะไปปันมานหนึ่งปีที่ไม่ครบดีเป็นเวลาจจนที่จะเข้าพรรษาก็ามหมายความทังปีที่สองวันรู้อไปเษกสัมมาทัพพิธยานเข้ามาเป็นปีที่สอง ก็มีคนที่ทราบข่าวพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจา้าทรงบัติเกงนแล้วในโลกขอให้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่นี่โรคไข้ไข้เจ็บมันจะหายภัยอันตรายต่างๆจะหมดไปในที่ประชุมลงมติเป็นเอกฉันวพาเห็นด้วยอาจารย์นั้นงหกมีมานานแล้วโรคมันก็มี แต่ว่าสมเด็จพระจินส์ีคือพระพุทธเจ้าเราใฝ่ฝันกันมานานใครๆก็พูดถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยพบพระพุทธเจ้าจริงๆสักทีเวลานี้พบพระพุทธเจ้าจริงขณะที่ปรึกษากันอยู่นั่นก็มีเจ้าฤาษีองค์หนึ่งท่านประทับอยู่ด้วยพระเจ้าฤาษีองค์นี้ไปฟังเทศพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระเจ้าพิมิสาร ในวันที่องค์สมเด็จพระพิตรมานเข้ามากรุงราชจฤห์คือเป็นครั้งแรกและเวลานั้นพระเจ้าพิมพสารกับบรรดาบริษัทเป็นประสูดาบันกันเป็นแถวแถวท่านเจ้าลิชวีองค์นี้ก็เป็นประสูดาบันด้วยไม่เมื่อเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยืนยันพระพุทธเจ้ามีความดีจริงถ้าพระพุทธเจ้ามาในที่นี้โรคภัยมันจะหาย ความจริงโรคร้ายที่เบียดเบียนร่างกายมันเป็นของธรรมดามันเป็นโรคมาใหม่แต่โรคร้ายที่สุดที่ประจาใจคือความเลวของจิตมันจะหายไปด้วยทุกคนก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นต้องให้พระเจ้าลิชวีองน์นี้กับลูกชายเขาบริหิตไปนิมนต์พระพุทธเจ้าที่กรุงราชจะห์มหมานคร เมื่อท่านรับอนุมัติข้ส่งไปแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมิสารความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเ,เครื่องบรรณาการไปมอบให้แก่พระเจ้าพิมิสารปัพวายมีพระบอกว่ามีความต้องการอยากจะได้พระพุทธเจ้าไปสงเคราะห์ที่เมืองไผ่สรีพราเวลานี้คนตายกันมากครับผมฟังก็ไม่ทันเผาก็ไม่ทันมันตายก็เป็น เมื่อไอ้โรคไตาต,าตายอย่างนี้นะครับผมเคยเจอมัาหลายสมัยในชีวิตผมน่ากลัวจริงๆบางทีคนเข้ามาลงที่วัดไอ้คนเอาลงจะไปใส่ศพไม่ทันยาลงไปเข้ามาส่งข่าวไตแล้ววันตายสี่ห้าคนเฉพาะในเขตนั้นทำอย่างนี้พระในวัดหนาวกันเป็นแถวๆนี่เหละครับ อย่าประมาทจะบอกสมัยไหนหมอเก่งนั่นหรสมัยนั้นหมอเก่งๆโรคสะหมอตายเป็นแถวๆรวมความว่าพระเจ้าพิมพ์สายก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในนายของกับผมผมเองก็ไปรุกสิทธิ์พระพุทธเจ้าพูดภาษาทไทยเนี่ยพระพุทธเจ้าจะทรงเสด็จไปหรือไม่เสด็จไปเป็นเรื่องของท่านที่เข้าไปกราบทูลเอง แจวเ,เครื่องมันนาการเครื่องกำนันอะไรก็ตามเครื่องกำนันเครื่องผู้เยบ้านมาให้เนี่ยผมรับไม่ได้ทางที่ดีก็ปฏิมนเองมันเจ้าพระเจ้าฤฉวีก็ลูกชายเขาบริหิตก็ไปกราบทูลองค์สมเด็ดจพระจอมจ้าให้พระทรงพระบรมศาสดาหให้ทรงทราบนี่มันยังไม่สบายลินยัีไม่เป็นเรื่องไม่สบายมากกว่านี้ก็พูดไปอย่างนั้น ไม่อยากไม่สบายพูดมันตายไปซะเลยถ้าตายในธรรมไม่เป็นไรพระพุทธเจ้าทรงทราบพ,พิจารณาดูตามด้วยอำนาจพุทธญยาณก็ทรงทราบว่าถ้าตถาคตไปที่นั่นถ้าเราไปที่นั่นนึกในใจนะไปถึงแล้วฝนจะตกหนักจะชะสิ่งโสโครกทั้งหมดให้ไหลลงแม่น้ำคงคา ความสือาอาของพื้นที่จะเกิดขึ้นหนึ่งโรคจะบางเพราะความสกปรกหายเริ่มหายไปแล้วก็บริการอีกสองท่าระฟันแดงวัตรรมิถสนารัตนสูตรพฮยยนีทภูตาในจิตตำนานผลจะเกิดมหันเป็นมหันให้คนเข้าถึงว่าไตรสนนาคมอยู่ในสินห้า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะมีความสุขกันคืนหนึ่งไม่เบียดเบียนกันโดยทางกายไม่ฆ่ากันบ้างไม่เบียดเบียนไม่ทำได้ร่างกายกันบ้างไม่ลักไม่ขโมยกันไม่แย่งคนรักกันไม่โกหกมดเท็จไม่โพดสอไม่พูดคำหยาบไม่โพดสอเสียดเพื่อเจือเหลวไหลม่นินทาชาวบ้าน และก็ไม่เมาเกินไปอันนี้โลกกเมืองไัยารีจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิม <c oughs> แต่ว่าจะให้หมดไปที่เดียวไม่ได้เพราะความเร็วของคนมันมีอยู่ดูแต่สมัยนี้เถอะเจ้ว่าแต่ทงคนนุ่งกางเกงเลยคนนุ่งสบงมันยังเร็วเ <c oughs> มื่อพระเจ้ทาทรงทราบเรื่องน่ายุธิยานก็ทรงรับวัตถาคตจะไป ต่อมาเมื่อพระเจ้าเป็นสารสทราบก็เข้าไปกราบทูลถามองค์สมเด็จไปจอมไตรว่าจะ,ะเสดด็จไปเมืองภพศาลีหรือพระพุทธเจ้าข่ะพระทธเจ้าก็ทรงตัดว่าไปตถากคตจะไปส่งเคราะห์แต่ว่าจะไปไม่นานจะต้องกลับมาเข้าบรรษาที่าเวรวันเวลานี้ก็เหลือเวลาไม่กี่วันแค่สิบวันก็กาับไเข้าบรรษา พระเจ้าพิมพิสารเนีก่กล่าวทูลว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปรอข้าพระเจ้าก่อนคอยปรับพื้นที่ให้ดีซะก่อนพื้นที่ยังไม่ราบเรียบจึงได้ทรงสั่งให้พนักง,งานปรับพื้นที่ให้เรียบเดินสะดวกสะดวกสําหรับพระพุทธเจ้าับรนดาระสงห้าร้อยรูประยะเวลาทางสิ้นทางไกลห้ายโยต์ แล้วก็จัดตกไม้ห้าสีโรยปลายได้ที่ทางสูงแค่เขาเป็นการบูชาพระพุทธเจา้าเมื่อเสร็จแล้วก็กราบทูลให้เสด็จพระพุทธดําเนินเวลานั้นพระพุทธเจ้าเสด็จจิน้นเอาร่มเอาฉัดสองชั้นกั้นให้พระพุทธเจา้าฉัดชั้นเดียวกั้นให้พระสงฆ์ห้าร้อยรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งองค์ตระศัดท์หนึ่งอัน แล้วหลังจากนั้นไปถึงแม่น้ำแล้วต้องขับฟากก็เรือสองลำเข้ามาเทียบกันทำเป็นเรือกัญญาประประดับประดาและสวยสดงามเวลาที่เรือถอยออกไปสำหรับพระพุทธเจ้าเรือพระเจ้านะเรือต้องใช้มาก500ห้าร้อยงค์เรือของพระพุทธเจ้านี่ประดับประดาสวยงามพระเจ้าวิวสันไปส่งเรือถึงน้ำแค่คอ เรือถอยไปที่เดินตามเรือไปมือปนมไปไหวพระเจ้าลงทั้งเครื่องทรงไม่ชีมีจ้พระเขามานาำแค่ขอก็กราบทูลพระเจ้าว่าถ้าพระองค์ยังไม่เสด็จกลับเพียงใดข้าพระพุทธเจ้าก็จะคอยพระองค์อยู่ที่นี่จนกว่าจะเสด็จกลับพระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปทางเรือสระยะทางสามโย์ แล้วก็จริงขึ้นฝั่งทั้งฝั่งน้นก็นไม่กันมมนทราบข่าวว่าพระเจ้าพิพิสารทําอย่างนั้นพระราชาเมืองภัยสาลีก็ลงมารับแค่คอเหมือนกันน้ําแค่คอเหมือนกันจัดที่ให้เรียบเป็นทานระยะสามโย์ถึงเมืองแล้วก็เอาดอกไม้โปรยปลายเช่นเดียวกันเตีว่าถานนจัดหนะัก พระพุทธเจ้าฝั่งนี้จัดฉัดสองชั้นฝั่งโน้นจัดฉัดสี่ชั้นรับพระพุทธเจ้าฝั่งพระเจ้าป็สีมีสารจัดฉัดหนึ่งชั้นกัน้นให้แก่บรรดาพระสงค์ฉัดคือร่มในฉัดตังบาร,ร,รมีถ้าฝั่งโน้นเอาร่มสองชั้นฝั่งนี้ร่มหนึ่งชั้นทาให้เกินกันพอพระพุทธเจ้าทรงเหยียบพื้นดินฝั่งโน้นก็เมืองไผ่ารี มหาเมฆใหญ่ตั้งขึ้นฝนตกหนักไม่ลืมหูลมตานับเป็นชั่วโมงชมงั่วโมงนาบางแห่งน้ำท่วมแค่เข่าบ้างบางหวงวน้ำแห่งน้ำท่วมแค่อกน้ำก็พัดพาเอาสิ่งโสโครกต่างลงในแม่น้ำคงคาทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นไปเยอะไอ้สิ่งปรีกูลผู้สร้างศพตั้งหลายเหล่านั้นก็หลนไหลลงมาในแม่น้ำคงคาหมด ส่วนเลอะเทอะต,ต่างๆก็แล้วมาตามพื้นดินก็สะอาดความชุ่มชื่นกับแรากฏคนก็เริ่มมีความสบายเพราะฝนไม่ตกมานานครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบิชจมานสมเด็จพระบรมในเขตเมืองไผยชาลีเข้าไปในเขตพระอาชยานแล้วองค์สมเด็จพระบาทที่แก้วก็ทรงเรียกพระอ,น,น,อนุนว่านันทาดูก่อนอน,นุโจม,มานี เธอจงเรียนรัตนสูตรรัตนสูตรคือบทยาณีทะโพตาเรียนรัตนสูตรอันนี้ไปแล้วก็ไปเดินไปบริกรรมรอบๆรอบๆเขตของเมืองไผ่สลีทางสีทิศพราโนนเรียนรัตนสูตรแล้วหลังจากนั้นก็อบายพระองค์สมเด็จพระบทิีแก้วอบายพระพุทธเจ้าใส่น้ําเห็นไหม เริ่มทำนมน,ำนมีทีททำนโมนก็พระนโมคือหนึ่งอรัธนาบาร,รมีของพระเจ้าสามสิบทัตคือบาร,รมีปกติที่เรียกบาร,รมีเฉยๆสิบทัตอุปบาร,รมีสิบทัตปรมตถบาร,รมีสิบทัตแล้วก็มหาความดีของพระเจ้าอีกอันหนึ่งคือมหาบริจาคห้าประการ แล้วก็จริยาสามรายการคือโลกัติจริยาซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่โลก <c oughs> ยาตถาจริยาที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่พยาติพุทธธัจจริยาทรงพุติประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าคือสอนคนให้บรรลุมรรคผลและก็ราธนาณาความดีเของ,องสมเด็จชินสีในการก้าวลงสู่อะขันในภพที่สุด คือชาตสุดท้ายและการความดีของการประสูติความดีในการเสด็จออกมาหาพิเนศกร,รมของพระพุทธเจ้าและพระเจ้าทรงทําความเปลี่ยนเรเปลี่ยนถรนงหกปีต่อมาความดีของพระองค์บาร,รมีช่วยสำนักมารเป็นหลอดที่อัตนาความดีที่แทงตลอดพระศัพทญยติยานเหนือบันลังพระโผเป็นพระพุตธเจ้าพราะอรหันต การยังธรรมจักรกานที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรให้เป็นไปกับปัญญวุคคอสี่ห้าเป็นไปในโลกและก็อาัาน,นาโลกุตระโลกุตระธรรมเก้าไปคันคือมรสี 4, ผลสีนิพานหนึ่นงได้กรโสดาปฏิมรกีธาคามิมรนาคามิมรณาหัตตมรพระโสนดาติปฏิผลพระสกิทาคามีผลอนาคามีผลอนาตผลแล้วก็นิพานอีกหนึ่งเป็นเก้า หลังจากอรัธนาบรมีทั้งหมดเสร็จพระนนทก็เข้าไปยังเขตของเมืองในพระนครเที่ยวทำพระบริสคือสวดยานีตะปูตาฮนะเรืยไปในกำแพงทั้งสามด้านเพือเดินกำแพงสามด้านตลอดสามยามในราตรีนั้น เดินไปเดินมากศโสตนสูตรญาณีแต่ภูาตานิสมาขาตานิวายาเถิท่านรู้ท่านบอกว่าเมื่อพระนนท์ใช้ศักท์คำว่ายังกินจิตเท่านั้นนะเป็นตน้นเป็นน้นว่าพระเทระกล่าวเท่านั้นน้ําที่สาดท่านก็สาดน้าไปด้วยธนมนเนี่ยอย่าลืมพนระธนมนบทน,นี่นะก็าสาดน้ํขึ้นไปเบื้องบน น้ำขึ้นลอยลอยขึ้นบืองบนตกลงมาตกลงกระหม,ม,ม่อมกระหม่อมว่ามนุษย์ตั้งหลายคือเปรตสุรกายเป็นต้นพวกนั้นทนไม่ไหววิ่งกันพล่านไปหมดถ้าบ่อยจำเดิมโดยการกลาาาา่าววิคยคาถาว่ายานีทภูตานิเป็นต้นหยาดน้ำเป็นราวก็ว่าเชิดเชิอชดาพุ่งขึ้นบรรากาศแล้วตกลงมาเบื้องบน ตกมาบนหัวขบรรดามนุษย์ทั้งหลายผู้ป่วยบรรดาคนป่วยทั้งหลายหายโรคทันทีทันใดน,นั่นเองเห็นไหมละ่ะ<ช>แล้วก็ลุกขึ้นวาดล้อมพระเถระหนังสือั้งบางี้นะต่านบอกว่าจำเดิมตยบ,บทว่ายังกินจิเป็นต้นอันพระเถระกล่าวแล้วบรรดาอกมนุษย์คือพวกเวรดอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลาย ถูกเมล็ดน้ำกระทบแล้วทนไม่ไหววิ่งหนีกันพลานไปก่อนที่อาศัยที่ที่กองอยากเยี่ยก็ดีที่ส่วนแห่งฟ้าเองเป็นต้นก็ดีก้นหนีหนีไปแล้วโดยประตูออกประตูนั้นบางประตูนี้เท่าที่มีประตูนั้นบอกบรรดาประตูทั้งหลายไม่มีช่องว่างเลยพวกนี้มันดันกันหมดเบียดเข้าออไปบรรดามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อมาได้โอกาส ก็ทำลายกำแพงหนีไปมหาชนประพรมทองพระโรงใน่้ำกลางแห่งนครรด้วยของหอมต่างๆแล้วก็ผูกผ้าปีดานอวิจิตปด้วยทองคำเป็นต้นตกแต่งพุทธาฏนำเสด็จสมเด็จพระรมปโลกนา่าเสด็จเข้าไปหลังจากที่พระอนุนประพรมน้ำมนต์พูดผีพิศส์หนีไปแล้ว แล้วก็ประตูต่างๆมันเต็มไปหมดแกก็ไม่มีทางจะออกคนที่สุดส่วนที่เหลือก็ดันกำแพงเมืองหมดไปพังไปแถบหนึ่งเป็นอนบ้านเมืองนั้นก็มีความสุขบรรดาหมายข้าราชบริพารในเมืองนั้นเขาก็พากันจัดสถานที่เพื่อพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าก็ทรงเทศลัตนาสูตร พรฒานาสูตรแปลว่าอย่างไงนะก็ไปดูในเจตํานานแล้วก็ดูที่ท่านแปลไว้หนังสือเจตตนนนแปลสุดมน์แปลมี <c oughs> เป็นนั้นว่ามีผลดีกัมรรดาประชาชนหลายเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรเทศโปรดเมืองภัยสาลีเสร็จก็เสด็จกลับมาลงเรือตอนเสด็จกลับนี่พระเจ้าเมืองภยัยสาลี ก็จัดเป็นพิเศษเดิมทีเดียวจัดฉัดสำหรับพระพุทธเจ้าสี่ชั้นท่านนี้ล่อซะแปดชั้นจัดฉัดเพื่อพระอระหันต์นี่เป็นสี่ชั้นเมื่อก็ลงเรือมาต่อมาบรรดาพญานาทันหลายก็อยากจะบูชาพระพุทธเจ้าบางก็ตอนแล้วก็ทรงนิรัตนาพุทธเจ้าสนามิตรเรือทองคำมั่งเรือแก้วมันนีมั่งอะไรตัว ผมจะไม่พันาสวยสดงงามเป็นกรณีพิเศษบรรดาเทวดาและพรมก็ตั้งฉัดกันเป็นชั้นๆเต็มจัก,กรวาลไปหมดบูชาพระพุทธเจ้าเขาเล่าลัดลัดเมื่อพระพุทธเจ้าทรงไปเทศโปรดพระญาณหน้าพอสมคนเวลาประมาณสามวันก็เสร็เสด็จก,กลับเวลาที่โรงเรือพระเจ้าเมืองภัยสลีก็ลงมาส่งแค่ขอน้าถึงคอเหมือนกัน กลับมาพระเจ้าพิมพิสัยก็ไปลงไปรับพระพุทธเจ้าน้ําแค่คอเหมือนกันพระพุทธเจ้าก็ทรงเสเด็กกลับพระเวรวันมหาวิหารผมจะเล่าต่อไปดีไหมตอนนี้ก็ขอย้อนเรื่องน้ำมนต์ซะหน่อยหนึ่งครับเรื่องน้ำมนต์นี่บรรดาเพื่อนบิสุสมณีและญาติโยมพุทธบริษัทเขายังเคารพนับถือกัน ผมน่ะเป็นคนไม่ขัดคอคนแต่กูไม่แม่ไม่ได้ที่ไปชนนะคนนี้ขัดคอคนเข้าแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไม่มีเจตนาร้ายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าผมยังเป็นคนโง่อยู่ไม่เมื่อผมโง่ผมก็ต้องยอมยอมตามยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเรื่อยๆไป ผมถือว่ายังไงยังไงก็ตามผมต้องดีไม่เหมือนพระพุทธเจ้าแน่ในความดีก็ผมก็ไม่ใกลพระพุทธเจ้าเข้าไปด้วยก็ขอเดินตามรอยไกลๆท่านสักนิดนิดเห็นรอยชัดเงาๆหน่อย,อยๆก็ดีแล้วแค่แกะรอยตามพระพุทธเจ้าม่เมื่อพระพุทธเจ้าเองทรงจัดให้พระนนท์ทำน้ำมน เราผมจะไปบรรนามคนทําน้ำมนต์ว่าเขาเลวได้นคนคนยอมรับน้ำมนต์ว่าเลวผมก็จะเลวกว่าเขาอ่ะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าติว่าคนทําน้ำมนต์เลวทั้งหมดก็ถือว่าติาพระพุทธเจ้าโดยท่านเห็นด้วยไหมเพราะว่าในศาสนาของเราพระเจ้าสั่งทําเป็นโอแรก